ในยุคที่เกาหลีแบ่งแยกเป็นสองประเทศที่มีความตึงเครียดสูง ลีรับบทโดยซองคังโฮ อดีตสายลับของเกาหลีใต้ ถูกปลดออกจากงาน และถูกปล่อยให้ทำงานในสถานีตำรวจเล็กๆ หลังจากที่เขาล้มเหลวในการจับตัวหัวหน้าของหน่วยสอดแนมเกาหลีเหนือที่ชื่อคิม ในช่วงปฏิบัติการสำคัญของรัฐบาล ขณะเดียวกัน คิม รับบทโดยอีจองแจ สายลับเกาหลีเหนือที่มีภารกิจลับ ถูกส่งมาเกาหลีใต้เพื่อจัดการกับเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ ซึ่งทำให้ทั้งสองฝั่งมีความตึงเครียดในการจับตามองกันอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ลีถูกลดตำแหน่งในหน่วยสืบราชการ เขาตัดสินใจเปิดร้านกาแฟเล็กๆ เป็นอาชีพเสริมเพื่อเลี้ยงชีวิต คราวนี้เขาได้พบกับคิม โดยที่ไม่รู้ตัวว่าคนที่เข้ามาหามีเบื้องหลังเป็นสายลับของเกาหลีเหนือ คิมเข้ามาที่ร้านกาแฟ แล้วเริ่มพูดคุยกับลีทำให้ลีรู้สึกสับสนและสงสัย แต่เขาก็ไม่ได้ขัดขืน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนเริ่มพัฒนาอย่างช้าๆ เมื่อคิมขอให้ลีช่วยในเรื่องการหาความช่วยเหลือจากภายในเกาหลีใต้ ทั้งสองคนเริ่มทำงานร่วมกัน เพื่อปกป้องตัวเอง และเพื่อตอบแทนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แม้ว่าจะมีความเสี่ยงมากมายที่พวกเขาต้องเผชิญ แต่มิตรภาพที่เริ่มก่อตัวขึ้นในระหว่างการทำงานร่วมกัน ก็เพิ่มความซับซ้อนในภารกิจนี้ ทั้งสองต้องเผชิญกับการไล่ล่าจากหน่วยงานของทั้งสองประเทศ เมื่อคิมตกอยู่ในอันตรายจากการถูกเปิดเผย เขาตัดสินใจเปิดเผยตัวเองให้ลีรู้ว่าเขาคือสายลับที่ต้องการทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยที่เขาไม่สามารถกลับเกาหลีเหนือได้โดยไม่ถูกฆ่าทิ้ง ลีต้องตัดสินใจว่าจะช่วยคิมหรือไม่ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่อันตรายอย่างยิ่ง แต่ในที่สุดลีเลือกที่จะให้ความช่วยเหลือคิม เมื่อทั้งสองได้หนีออกจากสถานการณ์อันตราย พวกเขาก็ได้พบว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นสิ่งที่ไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความซื่อสัตย์และความเสียสละ ทั้งสองต้องทำการตัดสินใจที่ไม่สามารถย้อนกลับในตอนท้าย ทั้งสองต้องแยกทางกันอย่างเจ็บปวด เนื่องจากการดำเนินการต่างๆ ที่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่าย แม้จะเป็นมิตรภาพที่เริ่มต้นจากการเป็นศัตรู แต่ก็ต้องยอมรับในความจริง ที่พวกเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไป ภาพสุดท้ายในหนังคือ การที่ลีและคิมเดินแยกจากกันในทิศทางที่ต่างกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจบลงแบบไม่มีคำพูดใด ๆ แต่ทั้งสองต่างก็รู้ดีว่าภารกิจของพวกเขาเสร็จสิ้นไปแล้ว โดยไม่มีใครที่จะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการร่วมมือกันครั้งนี้